ขนาดกินข้าวยังลำบากเลยอ่ะ
เออแต่ตอนนี้หิวข้าวไม่ได้พูดข้าวเลย
ถ้าโจรมา
ไปกินข้าวก่อนไหมลูก
เดี๋ยวออกไปทีเดียว
ถ้าโจรมาทำไงอ่ะ
โดนมาก็มองไม่เห็นเพราะว่าโปเตเหลือบตาซ้ายขวาอยู่
ซัน หนูทานข้าวเช้าหรือยังที่หนูตื่นมาหนูต้องไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะหนูเพิ่งตื่นใช่
เบรกฟาสหรอ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยแม่
แดนเซอร์เข้าเสร็จ
จบ
อะไรนะคะ
แดนเซอร์เข้าเสร็จดีป่ะ
นะคะ ดูลำบาก
ใช่ใช่แต่เป็นเสื้อขาสั้น
ถ้ากินในชีวิตจริงอ่ะ
เขาเหลือแค่ใส่ทำไมหนูต้องไปทำเองโชว์ได้โชว์ได้นะ
โซอย่างเดียวแม่
ไม่เป็นไรเพราะว่า
บอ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 กแล้วแดนเซอร์มาหน่อย
ว้าว Hi Valentina beautiful queen
ทำไมเสียงไม่เขาคงอยากเห็นเสียงไม่อยากเห็นตัวเขาได้ยินเสียง
Hi everyone เขาเรียกแล้วใช่ไหมแม่
เอามาหนู
ไม่ไม่เขาไม่ได้เรียกหนูเขาเรียกแดนเซอร์มา
อ๋อ ระแวงมากเลยตอนเนี้ย
เอามาเดี๋ยวจะมีแบบเดี๋ยวเป่าให้
สวัสดีครับ
จะไลฟ์ใช่ไหม
นี่ไม่ค่ะ
หนูเอามูดเลยมาเพราะว่าฝั่งนี้
ต้นหนูหนู
แล้ววันนี้แม่ไม่กินข้าวอ่ะ
ฝาก
อะไรนะ
ฝากถุงเท้าให้น้องก่อนได้ไหมพี่
หอยใส่เปลือก สร้อย
กินยังไม่ได้
เจอ
เอาจริงๆ
กิน
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มาแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้น้องใส่ถุงเท้าให้รองเท้าหลังตอนจะออกจริงๆมันจะน่า
มันจะเริ่มอิ่มละ
เออ
น่าสงสาร
เพราะว่า
ได้
หนูใส่ต่างหูหรือยังลูก
ตู้หูน้องไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เป็นไรไม่ติด
โอเค
มันเป็นห่วงเหมือนกัน
โอเคพ่อแม่ก็ได้หาห่วงที่เหมือนกันให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ก่อน
ไหม
ชิวๆได้จริง
หรือคอเซ็ต
พี่ผิดปะ
ๆจริงๆพอเสร็จแล้วใส่นู้นก็ได้นะ
พี่ซันขอน้ำหน่อย น้ำ
เข็มขัดเล็กอะ
ใครคอเซ็ตครับ
เหลือใส่
ไม่ใส่พอเสร็จแล้วเข็มขัดเล็กครับให้มันดูแบบ
ก็เสร็จแล้ว
อ่า
นิดนึงก็ได้นะ จริงๆชอบคอเสร็จ
ต้องไปแล้วใช่ไหมคะ
แป๊บนึงนะคุณเบียร์คุณเบียร์เมื่อกี้แจ้งว่าจะอยากให้เขาเข้ามาดูลุคก่อน
แม่หนูได้เสื้อเหรอ
ดีดี ใช่จะไปแจ้งว่าเขาบอกเดี๋ยวเขาเข้ามาไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
งั้นขอประมาณ
แต่พี่ขยายได้เหรอ
อีนางฟิลเตอร์นี่มันชอบหลุดนะ เริ่มไม่ค่อยเลิศละ
เดี๋ยวเรามาตรฐานเหรอ
ฟิลเตอร์ไม่ค่อยรักแล้วหรอ
มันไม่ค่อยรักหนูแม่
อ่ะโอเครูปหน้า
หืมในกล้องอะผมรันนี่สวยมาก
แม่
หน้าเปลี่ยนตามฟิลเตอร์
อะไรพ่อหนู
แก้มแดงไม่ไหว
พ่อหนูเดินออกมาก็ไปอีกละ
เอาไงพูดมาเลย
เดี๋ยวเราไป
จะนับแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปกินเบรคฟาสต์ด้วยกัน
ไม่ต้องใส่จบ
ได้แม่แม่ก็พูดไปเหมือนหนูไม่หลับ
ไม่ใส่ละ
ไม่หนูไม่ได้หลับพอดีหนูหนูหนูเพิ่งตื่นไง
ไม่หนูไปนั่งดูข้างหน้าค่ะ
หนูลุ้นมงอยู่ใช่ไหมหนูลุ้นไปเอาหนู้ขับมอเตอร์ไซค์เอามง
ได
อยากอกสวยต้องกินโนโตมินะรู้ปะ
ใครส่งเข้าอยู่
อ่ะหนูเก่ง
เห็นไหมว่าช่วงนี้พี่ฟ้าแบบดู มีน้ำมีนวลดูแบบ
มีแผนสำรองในใจเสมอ
ดูบึ้มขึ้นเพราะว่ากินโนโตมิ
แสดงว่าจะให้พี่รถไปเอามาเลยไหม แม่หนูจะ
แม่โชว์ฟาร่านาเนียให้เขาดูหน่อย
ใช่แล้วหนูก็เจอของแม่เจอกันก็ใส่ทุกรอบเลยอะ
โจมาเพียงข้างเหรอ
หนูรู้จักฟาร่านาเนียไหมลูก
อืมอืม อืมอืมอืม
เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมแม่ จังไง
ไหวไหม
เดี๋ยวเขาต้องมาเช็คลุกใช่ปะ
ไหวไหม แล้วดึงแรงมากถามว่าไหวไหม
ลงไลฟ์แล้วนะ ปะละ บาย ฝากติดตามด้วยนะคะกับโฆษณาของ
เธออยากให้ใส่อะไรนะเข็มขัดเส้นเล็กใช่ไหม
Lion King บาย